ตอนนี้เราก็ต้มลูกบัวลอยนะคะ ที่เราปั้นทิ้งไว้นะคะ ต้มกำลังคือถ้ามันเดือดได้ที่นะ มันก็จะลอยขึ้นมานะ ถ้ามันสุกมันก็จะลอยขึ้นมา พอลอยขึ้นมาสักพักหนึ่งก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ มันก็จะใสกว่านี้ ตอนนี้มันยังขุ่นอยู่ลูกมันจะดูใสๆนะ ขาวๆใสๆนะคะ ให้มันสุกกว่านี้ เดี๋ยวเราก็จะมาวางพักไว้ทิ้งไว้ตักพักไว้เอาสักพักหนึ่งก่อนนะคะสักห้านาทีสิบนาทีนะคะ
น่าโหอย่างข้างหน้า
นะคะ ตอนนี้นะกำลังนะคะจะทำคลิป
อะไรวะ
อัดไว้นะคะนี่ สวยไหม สวยนะ เดี๋ยวรอสักพักมันยังไม่ใส ต้องให้ลูกมันใสแจ๋วเลยจะสวย อันนี้ปั้นลูกใหญ่เท่ากับไข่เป็ดเลยนะคะ ให้มันเต็มที่เลยนะคะ ลูกละชาม ลูกละถ้วย นะลูกละถ้วยกิน คนละลูกพออิ่มนะคะ สวยมากนะคะ สวยจริงๆนะคะทำครั้งแรกก็ถือว่าสวยนะ มองอีกที มองอีกมุมหนึ่งเหมือนลูกชิ้นปลาเลย <laughs> เนาะไออุ่นเนาะเหมือนลูกชิ้นปลาเอาวางไว้ก่อน
ไทโอน้ำหัน
เนี่ย ตอนนี้เราก็จะมาดูน้ำ อันนี้ผสมน้ำเชื่อมเลยนะ ด้วยความที่เราแบบทำกินในครอบครัวไม่ได้ทำขายนะคะ คืออันนี้ประมาณเนี้ยรสจะหวานหน่อย ชอบหวาน ครอบครัวนี้กินหวาน ดูสภาพนะคะ ถ้าคือถ้าอ้วนอย่างนี้ก็คือกินหวานกินมันแน่นอนนะคะ เราก็จะมาชิม รู้สึกว่าจะหวาน หวานนำเผ็ดนะคะ หวานนำเผ็ด หวานจริงๆนะคะ อร่อย นะคะ มันจะเป็นสีแดงนะคะ เพราะว่า ผสมน้ำตาลทรายด้วย ใช้ขิงแก่หัวหนึ่งนะคะ ไม่ต้องปอกเปลือก หั่นหั่นซอยๆเลยนะคะ ตามใจชอบเลย แล้วก็ต้ม คือถ้าอยากได้เผ็ดนานก็คือ อุ่นบ่อยๆ ต้มบ่อยๆ แล้วก็เติมน้ำ ถ้าน้ำหมดน้ำลดลงไปนะคะ โอเคเรียบร้อย